จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักในการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ จากการที่จีนนะคะ ได้เปิดประเทศไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ยิ่งไปมากกว่านั้น ก็มีสายการบินจากจีนบินตรงมาที่เชียงใหม่ ยิ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาท่องเที่ยวที่เชียงใหม่กันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ
ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าถามว่าคนจีนเข้ามาบ้านเราเยอะมันไม่ใช่มาเที่ยวจุดนี้จุดเดียว
ซึ่งนับว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับเหล่าผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆ ในการเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ตัวเลขนักท่องเที่ยวจากเส้นทางการบินทั้งจีนและฮ่องกงมาเชียงใหม่นะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา รวมแล้วเป็นจำนวนถึง เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ คนเลยทีเดียว โดยในช่วงไตรมาสแรกนี้นะคะ พบว่านักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่ที่เข้ามานั้นจะเป็นกลุ่ม เอฟ ไอ ที หรือนักท่องเที่ยวอิสระมากกว่ามาเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่ม เอฟ ไอ ที นะคะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อและมีการใช้จ่ายต่อหัวสูงกว่าช่วงก่อนโควิด ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มทัวร์นะคะ คาดว่าจะเข้ามามากขึ้นตั้งแต่ไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะ ขณะที่ด้านกลุ่มธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเริ่มกลับมาเปิดดำเนินการแล้ว เช่น รถทัวร์บริษัทนำเที่ยว โรงแรมก็กลับมาเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบและรีโนเวทพร้อมรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งค่ะ โดยที่พักที่นักท่องเที่ยวจีนเลือกส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเข้ามาพักในระดับโรงแรม สามถึงสี่ ดาว เช่น ย่านคูเมือง ย่านนิมมาน เป็นต้น ส่วนที่พักนอกเมืองนั้นที่นิยมจะอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เช่น ซิปไลน์ ม่อนแจ่ม แม่กำปอง และปางช้างค่ะ และแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจีนนิยมมากันนั้นนะคะ ก็ยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เคยได้รับความนิยมตั้งแต่ก่อนโควิด โดยสถานที่ยอดนิยม top ห้า ได้แก่ หนึ่ง เลย ดอยสุเทพ สอง ประตูท่าแพ สาม ไนท์ซาฟารี สี่ ย่านนิมมาน และ ห้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ